เว็บที่คนไทย search ใน Google มากที่สุด 10 อันดับแรก
Shopee ต้องติดแน่ๆ
ถูกต้องครับ ติดอันดับที่ 6 ครับ Shopee
Lazada ก็น่าจะติด
Lazada ไม่ติดครับ
Lazada ไม่ติด Netflix
Netflix ไม่ติดครับ คนเข้า Google search อะไร อันนี้ใบ้ให้
YouTube
YouTube ถูกต้อง YouTube อันดับ 2 Facebook ถูกต้อง
Facebook
Facebook อันดับ 3
Facebook อันดับ Instagram น่าจะติด
Instagram ถูกต้อง Instagram อันดับ 10 ถูกต้อง
Twitter
Twitter อันดับ 7 ตอนนี้เรียกว่า x.com ละ
เป็นโซเชียลมีเดียหมดเลยปะ
ใช่เป็นโซเชียลมีเดีย search Google มากที่สุดคืออะไรอ่ะเข้าเว็บไซต์ Search Engine อ่ะว่าเป็นคำถามที่แบบเส้นผมบังภูเขามากเว้ยคน search อันดับหนึ่งอ่ะ
คน search Google
ถูกต้องคน search Google
คน search Google ใน Google เหรอ
ใช่เปิด Google มาเข้า Google แล้วก็ search ว่า google.com
โอ้โห
อันดับ 4 มันเป็นเว็บโซเชียลในไทย หรือแบบมีปัญหาอะไรก็จะมาทักคนในกระทู้เนี่ย
พันทิป
ถูกต้องพันทิป
ลืมเลย
อันดับที่ 5 ก็คือเหมือนอันดับที่ 1อ่ะแต่เปลี่ยนแค่โดเมน
google.co.th ป่ะ
ถูกต้อง อันดับที่ 8 กับอันดับที่ 9 นี่คือเว็บเถื่อน อันดับที่ 8 เป็นเว็บสุขศึกษา
pornhub.com
ไม่ใช่
อะไรวะ
ไม่ใช่พรทับโดนแบนประเทศไทย
xxx.com xxx.com
ไม่ใช่
x hamster
เขาไม่ดูฝรั่งกัน
ไม่รู้อะ
ยอมใช่ป่ะ missav123.com
ยอม Miss AOE
คน search 61.4 ล้าน ผมก็ search ไปแล้ว 30 อันดับ 9 เป็นเว็บเถื่อนไม่สุขศึกษา
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ดูซีรีส์ดูหนังเถื่อน
อ๋อไม่รู้อะยอม
ยอมใช่ไหม
ยอม
123hd.com
อ๋อโอเคโอเค